พยากรณ์อากาศ สิบ วันล่วงหน้าระหว่างวันที่ หก ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับในช่วงวันที่ หก ถึง เจ็ด กันยายน วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ ประเทศไทยยังมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพ ปริมณปริมณฑล ภายใต้อิทธิพลของร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านตอนกลางของประเทศไทย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ยังคงพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ยังต้องเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากจากฝนที่ยังตกสะสม โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง จังหวัดพิจิตร สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แต่อาจจะเป็นผลดีสำหรับภาคอีสานตอนกลางและตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพปริมณฑล ที่จะมีปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้น เป็นอุปสรรคการเดินทาง ฝนตกถนนลื่น ต้องเพิ่มความระมัดระวัง พกร่ม เสื้อกันฝน ฝนมักจะเกิดขึ้นได้หลายช่วง ระมัดระวังรักษาสุขภาพในช่วงหน้าฝน และระวังฝนตกสะสมในบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ส่วนภาคใต้ มรสุมมีกำลังปานกลาง อิทธิพลของมรสุมทำให้มีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ชาวเรือชาวประมง ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนในช่วงวันที่ แปด ถึง สิบห้า กันยายน ประเทศไทยยังมีฝนกระจายหลายพื้นที่ และยังมีฝนตกต่อเนื่อง หนักเบาสลับกันในบางวัน ส่วนมากบริเวณภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออก ภาคอีสาน ภาคกลาง กรุงเทพ ปริมณฑล อิทธิพลยังคงมาจากร่องมรสุมที่ยังคงสวิงขึ้นไปพาดผ่านทางตอนบนของไทย มรสุมพัดปกคลุมในช่วงนี้ ในบางวันยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคกลางด้วย ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามการประมวลผลข้อมูลใหม่ ใช้เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ และติดตามสภาพอากาศเบื้องต้นเท่านั้น ระยะนี้ไม่มีสัญญาณการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีแนวโน้มจะแรงขึ้นได้ แต่จะเคลื่อนตัวไปทางประเทศจีนตอนใต้ได้ ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ซึ่งเป็นไปตามระบบสภาพภูมิอากาศในช่วงฤดูฝนนะครับ ต่อมาเช็คฝนตกรายจังหวัด สาม วันล่วงหน้าครับ ระหว่างวันที่ หก ถึง แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเสาร์ที่ หก กันยายนครับ ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย และตาก ส่วนตอนล่างนะครับจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกบางแห่งบริเวณจังหวัดอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ภาคกลางมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางทุกจังหวัด ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางทุกจังหวัดนะครับ ส่วนมากจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนบนของภาค ภาคใต้มีฝนตกบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี และนราธิวาส วันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ ส่วนพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักได้แก่จังหวัดกำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จะมีฝนตกบริเวณจังหวัดหนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา และชัยภูมิ โดยจะมีฝนตกหนักนะครับ ส่วนมากตอนล่างและตอนกลางของภาค ภาคกลางฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักทุกจังหวัดครับ ภาคตะวันออกฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักทุกจังหวัด ภาคใต้นะครับ มีฝนตกเล็กน้อยกระจายบางแห่งทุกจังหวัดครับ วันอาทิตย์ที่ แปด กันยายน ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งทุกจังหวัดครับ โดยอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางทุกจังหวัด ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางทุกจังหวัด โดยอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ บริเวณด้านรับมรสุมจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งทุกจังหวัดครับ โดยอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต สุดท้ายนี้นะครับเป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ คาดหมายอากาศรายภาคหนึ่งสัปดาห์ระหว่าง วันที่ หกถึงสิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มกันที่ภาคเหนือนะครับ วันที่ หกถึงเก้า กันยายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ส่วนในช่วงวันที่ สิบ ถึงสิบสอง กันยายน จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วง โดยจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด กันยายน ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วง กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วง สุดท้ายนี้นะครับ เป็นข้อควรระวังจากกรมอุตุนิยมวิทยา โดยแจ้งเตือนในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด กันยายน ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทย ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ตลอดช่วงด้วยนะครับ